สวัสดีค่ะนักเรียน สวัสดีเช้าวันอังคารนะคะที่ 9 เดือนพฤศจิกายน พศ 2564 นะคะ วันนี้เราก็มาพบกันนะคะในห้องเรียนวิทยาศาสตร์ออนไลน์นะคะ ของนักเรียนชั้นป.5 กันอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้นะคะคุณครูนะคะจะมาขึ้นเรื่องใหม่ในภาคเรียนที่2นะคะ จะเริ่มเรียนเรื่องใหม่กันนะคะ ซึ่งเรื่องแรกที่เราจะเรียนกันในภาคเรียนที่2นะคะ ก็จะอยู่ในเรื่องของแรงในชีวิตประจำวัน นักเรียนพร้อมที่จะเรียนกันไหมคะ เดี๋ยวถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะคะ เดี๋ยวนักเรียนไปดูคลิปวิดีโอการเรียนการสอนกันเลยค่ะ
แรงนะคะในชีวิตประจำวัน แรงหมายถึง สิ่งที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลง การเคลื่อนที่ หรือการเปลี่ยนแปลงรูปร่างไปจากเดิม แรงจะทำให้วัตถุเคลื่อนที่ เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้น หรือเคลื่อนที่ได้ช้าลง หรือทำให้วัตถุหยุดการเคลื่อนที่เปลี่ยนแปลงทิศทางได้ นอกจากนี้แรงยังทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงรูปทรงได้ ยกตัวอย่างเช่นว่านะคะ เราตั้งสมุดไว้บนโต๊ะนักเรียนตั้งสมุดไว้บนโต๊ะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อไม่มีแรงมากระทำกับวัตถุ สมุดก็ยังอยู่ที่เดิม ใช่ไหมคะ แต่เมื่อเราออกแรงกระทำกับสมุดที่ตั้งอยู่บนโต๊ะ ยกตัวอย่างเช่นว่า นักเรียนลองทำดูนะคะ นักเรียนผลักสมุดนะคะ ไปด้านหน้า สมุดจะเป็นยังไงคะ สมุดก็จะเกิดการเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า ยกตัวอย่างอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ ดินน้ำมัน1ก้อน มีรูปทรงเป็นรูปสี่เหลี่ยม เมื่อเราออกแรงบีบนะคะ เมื่อเราออกแรงบีบ ดินน้ำมันก็จะเปลี่ยนแปลงรูปร่างทันที ก็จะเปลี่ยนไปเป็นรูปวงกลมบ้าง รูปสามเหลี่ยมบ้าง ตามที่นักเรียนออกแรงกระทำ ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะเป็นผลนะคะ หรือว่าเป็นความหมายของแรง สรุปง่ายๆ แรงก็คือมันมาเป็นสิ่งที่ทำให้วัตถุเกิดการเปลี่ยนแปลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่ามันเปลี่ยนแปลงได้ยังไงนะคะ แล้วก็มันเป็นยังไงได้บ้าง เดี๋ยวคุณครูก็จะมีรูปภาพประกอบให้กับนักเรียนนะคะ ต่อไปเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าผลลัพธ์ของแรงหลายแรงที่กระทำกับวัตถุ เนี่ยเราเรียกว่าอะไร ผลลัพธ์ของแรงหลายแรงที่กระทำต่อวัตถุ เราจะเรียกว่าแรงลัพธ์ แรงลัพธ์เป็นแรงที่ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปตามทิศทางของแรง ยกตัวอย่างเช่นว่า 1 ค่ะ ดูตามนะคะ ดูตามคลิปวิดีโอ 1 ถ้าออกแรงกระทำต่อวัตถุ 1 แรง เด็กคนนี้ค่ะ ออกแรงก็คือออกแรงในการออกแรงผลักโต๊ะ ออกแรงผลัก ผลักไปด้าน ผลักไปนอก ผลักไปหน้า เห็นไหมคะ วัตถุก็จะเคลื่อนที่ไปทางด้านหน้า อันนี้คือแรงลัพธ์นะคะ ต่อไป 2 ถ้าออกแรง2แรงกระทำต่อวัตถุในทิศทางเดียวกัน ผลลัพธ์ของแรงคือผลรวมของแรงทั้งสองแรง ทำให้วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ยกตัวอย่างเช่นว่า เด็กคนที่1 นายก ออกแรง3นิวตัน แรงจะมีหน่วยเป็นนิวตันนะคะ นายกออกแรง3นิวตัน นายขอ ออกแรง2นิวตัน ครูถามนักเรียนว่า โต๊ะใบนี้ จะเคลื่อนที่ด้วยแรงทั้งหมดกี่นิวตัน จำเอาไว้เลยนะคะ การที่วัตถุเคลื่อนที่ไปในทิศทางเดียวกัน ให้นักเรียนนำผลลัพธ์ ให้นักเรียนนำแรง ทั้งสองแรงมา บวกกัน มารวมแรงกัน ก็จะได้เป็นแรงลัพธ์ที่กระทำต่อวัตถุ ต่อไปค่ะ มาดูในกรณีที่3 กรณีที่ มีแรงสองแรงมากระทำกับวัตถุก็คือโต๊ะใบตัวนี้เหมือนเดิม แต่ออกแรงในทิศทางตรงกันข้าม ยกตัวอย่างเช่นว่า A ออกแรง2นิวตัน B ออกแรง2นิวตัน ครูถามนักเรียนว่า โต๊ะใบนี้ จะเคลื่อนที่ไปทางไหน จะเคลื่อนที่ไหม หรือว่าจะเป็นยังไง ในกรณีที่ ออกแรงสองแรง กระทำต่อวัตถุในทิศทางตรงกันข้าม ให้นักเรียนนำแรง ทั้งสองแรงหรือแรงที่กระทำ มา ลบกัน A 2 B 2 ออกแรงกัน ในทิศทางตรงกันข้าม เพราะฉะนั้นเอา 2 ลบกับ 2 ผลลัพธ์เหลือเท่าไหร่คะ เป็น 0 เพราะฉะนั้นโต๊ะใบนี้ก็จะ หยุดนิ่ง ครูจะสรุปให้นักเรียนอีกหนึ่งครั้งนะว่า ในการหาผลลัพธ์ของแรง นะคะ เมื่อมีแรงมากระทำกับวัตถุมากกว่า1แรง เมื่อมีแรงมากระทำกับวัตถุมากกว่า1แรง กรณีที่1วัตถุ ไปในทิศทางเดียวกัน ให้นักเรียนนำแรงมา รวมกันหรือว่าบวกกัน ในกรณีที่แรงสองแรงกระทำกับวัตถุ ในทิศทางตรงกันข้าม ก็ให้นักเรียนนำแรง ที่กระทำกับวัตถุมา ลบกัน นะคะ ก็จะเป็นวิธีการหาผลลัพธ์ของแรงค่ะ ค่ะ หลังจากที่นักเรียนฟังคุณครูอธิบายจบไป ให้นักเรียนเปิดในใบงานที่ คุณครูแจกให้นะคะ ในเรื่องของแรงลัพธ์และทิศทางการเคลื่อนที่ของวัตถุ นักเรียนอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่นะคะ ในใบงานให้ชัดเจน และเดี๋ยวเรามาดูกันว่า วัตถุจะเคลื่อนที่ไปทางด้านไหนมาดูข้อที่1ค่ะ ข้อที่1นะคะข้อที่1นะ มีโต๊ะอยู่1ตัว มีแรงกี่แรงคะมากระทำกับวัตถุ2แรง ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ เนี่ยค่ะ ซีกทางด้านนี้ ซ้ายหรือขวา ขวานะคะ ด้านนี้จะเป็นด้านขวา ด้านนี้ก็จะเป็นด้านซ้าย ให้นักเรียน เรียกว่ายึดนะคะ มือของตัวเองเป็นหลักเรามาดูกัน โต๊ะตัวนี้นะคะ ตั้งอยู่เฉยๆ แล้วมีแรงมากระทำ2แรง แรงที่1 30 นิวตัน แรงที่2 20 นิวตัน มันมี2แรงแล้วนะ จากนั้นนะคะ เขาถามนักเรียนว่า แรงลัพธ์ เท่ากับ แรงลัพธ์เท่ากับ เท่าไหร่ ในกรณีที่มีแรงสองแรงมากระทำกับวัตถุในทิศทางเดียวกัน คุณครูอธิบายไปแล้วในต้นคลิปว่า นักเรียนต้องเอาแรงมา บวกกัน ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ก็จะเอา 30 บวกด้วย 20 แรงลัพธ์จะเท่ากับเท่าไหร่คะ 30 บวก 20 ก็จะได้เท่ากับ 50 นิวตัน อย่าลืมเขียนตัว n ไปด้วยนะคะ ก็เขียนคำ50 วัตถุเคลื่อนที่ ไปไหนคะ ซ้ายหรือขวา วัตถุเคลื่อนที่ไปทางด้าน ขวา วัตถุเคลื่อนที่ทางขวา ถูกไหมคะ ต่อไปทิศทางของแรงลัพธ์ ทิศทางไปทางด้านไหน ก็เขียนว่า ซ้ายหรือขวา ก็ ขวา อันนี้เข้าใจนะคะ ในข้อที่1ต่อไปมาดูในข้อที่2อีก1ข้อ ข้อที่2โต๊ะ1ตัวเหมือนเดิมตั้งหยุดนิ่งอยู่ แรงที่1ผลักไปทางด้านขวา 20 ผลักไปทางด้านซ้าย 40 ในกรณีที่แรงนะคะ อยู่คนละทิศทางกัน ให้นำแรง2แรงมา ลบกัน 40 ลบ 20 เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ 20 ผลลัพธ์ก็จะเท่ากับ 20และนักเรียนดูว่า ออกแรง 20 แล้วก็ออกแรง 40 เอามาลบกัน 40 ลบ 20 ผลลัพธ์ก็จะได้เท่ากับเท่าไหร่คะ เท่ากับ 20 วัตถุเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวา ทางด้าน เนี่ยมันก็จะเลื่อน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 ไปทางด้านนี้ใช่ไหมคะ ก็จะเลื่อนไปทางด้าน ขวาด้านไหนคะ ขวาหรือซ้าย ด้าน ซ้าย วัตถุเคลื่อนที่ทางซ้าย ทิศทางของแรงลัพธ์ก็คือ ทิศไหน ซ้าย ถูกไหมคะ อันนี้นะคะเป็นข้อที่2นะคะ และเดี๋ยวคุณครูจะให้นักเรียนทำข้อที่3 ข้อที่4 แล้วก็ข้อที่5นะคะ หลังจากที่นักเรียนทำเสร็จนะคะ นักเรียนอย่าลืมนะคะ ส่งคุณครูด้วยนะคะ
หลังจากที่นักเรียนเสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอย่าลืมถ่ายใบงานนะคะ ส่งมาให้คุณครูด้วยนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะสำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะ